สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ อยู่ผม NANDORN นะครับสำหรับวันนี้เรากลับมาอยู่กันในเกม Turtle Odyssey อีกแล้วนะครับท่านผู้ชมนะก็ไม่รู้ผมอ่านชื่อเกมถูกหรือเปล่านะครับ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับนะ ก็ part นี้ก็จะเป็น part ที่ 2 แล้วนะครับท่านผู้ชมนะ โอเคนะครับ ก็ part ที่แล้วเราก็ได้สู้กับไอ้เจ้าหัวหน้านั้นไปแล้วนะครับท่านผู้ชมนะ หัวหน้าที่เป็นฉลามนั่นเองนะครับนะ ตี3ครั้งก็ตายแล้วนะครับ อย่าเรียกว่าตีเลยนะครับ กระโดด <laughs> กระโดดเหยียบนะครับ โอเค แล้วก็เก็บเพชรเหมือนเดิม แล้วก็ ไต่บันไดขึ้นไป ก็เป็นเกมในสมัยเด็กของผมนะครับนะ โอเค แล้วก็นี่เตะได้ เจ้าเม่นนี้ว่าไง เฮ้ยโอ้ยจี โอ้ทักทายกันอย่างนี้เลยเหรอ ฮะ เฮ้ย ไอตัวนี้ต้องระวังมากเลยเนี่ย นี่ไง สามารถอันนี้ได้นะครับท่านผู้ชม สามารถใช้เจ้าตัวนี้เนี่ย กำจัดเจ้าเม่นได้นะครับนะ เป็นอะไรที่สุดยอดมาก เกือบจำไม่ได้เลย นะ เพราะว่าเล่นมาตั้งแต่เด็กแล้ว นี่ โอ้โห ไป เก็บเงินไปเรื่อยๆอย่างนี้แหละครับท่านผู้ชม มันไม่มีอะไรมากนะครับสำหรับเกมนี้ อุ้ยต้องระวังนะเจ้าเม่นเนี่ย อุ้ย เก็บเงินดีไหม โอ้โห โอเค นี่ อันนี้นะครับผมรู้แล้วครับว่ามันคืออะไรนะไอ้เจ้ากระจกตัวนี้ เจ้ากระจกตัวนี้ก็คือ จุด spawn ของเรานั่นเองนะครับนะ ก็คือถ้าเราตายนะครับ เราก็จะมา spawn ตรงนี้เหมือนเดิมนะครับนะคืออันนี้ไงตายละไอ้พวกเม่นเนี่ย เม่นนี้ต้องระวังจริงอ่ะ <laughs> ก็คือมันจะเป็นจุด spawn นะท่านผู้ชมนะ ถ้าเราตายเราก็จะไปเกิดไอ้ตรงนั้นนะครับ ตรงที่เป็นกระจกเมื่อกี้นะครับ ที่ผมให้ดูเมื่อกี้นะ ฮึบ ไป ขึ้นไป ง่ายๆเลยครับเกมนี้ก็แค่เก็บเพชรไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็เก็บเงิน แล้วก็ฆ่า ปีศาจนะครับนะ อุ้ย เฮ้ย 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 เฮ้ยเพชรเดี๋ยวแป๊บนึง นี่ ได้ trick ครับ มี trick เด็ดๆเลย <laughs> เด็ดตรงไหนเนี่ย โอเคผ่านละ มาผมก็จำไม่ได้แล้วเหมือนกันนะว่าหัวหน้าด่านนี้มันคืออะไรนะครับ ผมว่าน่าจะเป็นไอ้โจรสลัดหรือเปล่า โจรสลัดแน่ๆเลย โอเค อันนี้ผมรู้แล้วนะครับ เป็นหนาม นะครับนะ เรามาถึงแล้ว เจ้าหนามนี่ลิฟต์แบบใหม่ครับ นี่ตรงนี้ลงไปได้นะครับนะ ลงไปได้ ผมจำได้มันลงได้นะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ต้องลงยังไงนะ ผมลืมแล้วเดี๋ยวแป๊บนึง มันมีเพชรอยู่ข้างล่างอยู่นะครับ เราต้องหาทางลงเองหรือเปล่า ไม่แน่ใจเหมือนกันครับ กระโดดได้ครับอันนี้ เริ่มกระโดดได้แล้วเป็นพัฒนาการของเจ้าเม่นนั่นเอง มา เอ้ยเก็บเงินเก็บเงินเก็บเงินนี่เจ้าตัวนี้มีประโยชน์มากกำจัดเม่นได้เลยนี่ เรียบร้อยแล้วครับกำจัดเม่นไปแล้ว นี่มากระโดดทำไมเนี่ย แอะแอะแอะอยู่ เฮ้ย โอ้ยจะตายไหมเนี่ยเอ้า โดดมาไกลเกินครับท่านผู้ชม สูงเกิน <laughs> เวียนหัวเลยสิ เจ้าเต่าคงจะเวียนหัวเจ้า OCC นะครับนะเจ้าเต่าตัวนี้ เรียบร้อยเราก็จะมาเกิดตรงนี้ถ้าเราตาย หายห่วงเลยอย่างเงี้ย ช่วยไปกำจัดหน่อยสิเจ้าเม่นนั่นน่ะตายแล้วเหรออ๋อตายตัวเดียวนะครับ ต้องมี2ตัวนี่ไงมาอีกตัวหนึ่งแล้วด้านบนน่ะเดี๋ยวแป๊บนึงต้องลงก่อน ขอลงไปเช็คก่อนนะเฮ้ยมีอากาศตรงนี้เฮ้ยแต่ฟองอากาศเรายังเต็มอยู่ นะนี่ ไอ้น้ำนี่ต้องระวังนะท่านผู้ชมนะเพราะว่าท่านผู้ชมก็น่าจะรู้แล้วแหละนะผมคงไม่ต้องอธิบายอะไรมากนะ เพราะยังไงมันก็เป็นเกมที่ ถือว่าเป็นเกมที่ ผมชอบมากนะเกมหนึ่งนะครับเกมเต่านะครับนะ เป็นเกมที่ผมชอบมากๆเลยนะครับตอนสมัยเด็กเนี่ย ชอบเล่นมากเลยนะครับ เฮ้ยเฮ้ย เหยียบไปปราบเจ้าเม่นนั่นซะ <laughs> เฮ้ยตรงนี้มีอีกตัวหนึ่งเดี๋ยวแป๊บนึงนะเอ้าอุ้ยเม่นมันอยู่ทางนี้นี่ โอ้แล้วผมเตะไปอีกทางหนึ่ง เฮ้ยนี่ไงนี่ไงมันยังโอเคให้มันหันมาก่อน จริงไม่จำเป็นก็ได้นะเหยียบไปเลยก็ได้นะนี่ ไปปราบมันซะเอา มันชนอีกตัวเอา แย่แล้วอย่างเงี้ย โอ้ไม่ตามแผนเลยอ่ะ เฮ้ยเอาฟองอากาศก่อน นี่ เรียบร้อย save spawn นะครับ save ที่ spawn นั่นเองนะครับนะเป็นอะไรที่สุดยอดมาก มา โอ้โหอันนี้ผมแต่ก่อนนี่ผมโดดไม่ผ่านเลยนะ คือโดดหลายรอบมากนะครับตอนสมัยเด็กเนี่ยเฮ้ย <laughs> ไม่ นี่เห็นไหมเห็นไหมเราก็จะมาเกิดตรงนี้นะครับนี่เห็นไหม โอเคมาเอาดีๆแล้วครับท่านผู้ชม อ่ะดีๆครับเดี๋ยวรอให้ลิฟต์มันขึ้นมาก่อนโอเค ขึ้นมาแล้วแล้วก็โดดไป จริงๆข้างล่างนะครับก็มีอะไรให้เราได้เก็บเหมือนกันนะเดี๋ยวเราลงไปกัน มันจะมีแบบว่าเป็น เฮ้ยเดี๋ยวแป๊บนึง เนี่ยครับนี่เห็นไหม มันจะเป็นลิฟต์อยู่อะลิฟต์ที่ไปเร็วๆอะ นี่ตรงนี้แหละ นี่แหละนี่ไงของดีเลยเห็นไหม แต่เลือดเราเต็มแล้วนะครับ ก็ถือว่าเป็นที่ที่แบบว่าลึกลับอยู่นะโอเค เตรียมตัวก่อนขอเตรียมตัวก่อนนะ เฮ้ย สุดยอดเลย นี่ท่าเต้น โอเคทีนี้เราก็โดดมาตรงนี้ได้นะครับนะ เกมเก่าแต่ก็ยังสนุกอยู่นะ เกมเก่าก็เฟี้ยวได้นะ ไม่เก็บดีกว่าเหรียญ <laughs> โอ้อันนี้กระโดดสูง อันนี้เราต้องรอให้มัน เนี่ย ขึ้นแล้วก็ไป ขึ้นไปนี่เห็นไหม ผ่านแล้วจ้า เพราะว่าน่าจะใช่แหละนะครับหัวหน้าด่านนี้น่าจะเป็นโจรสลัดจริงๆแหละนะโจรสลัด <laughs> โจรสลัดนะครับนะ น่าจะใช่นะถ้าผมจำไม่ผิด เกมนี้มันก็นานแล้วนะท่านผู้ชมผมก็เลยอาจจะจำไม่ค่อยได้นะท่านผู้ชมนะ หลงๆลืมๆนะครับนะเพราะว่าไม่ได้เล่นนานแล้วนะครับเกมนี้ คือเล่นมาตั้งแต่เด็กแล้วไงนะครับ ไม่แปลกหรอกที่เราจะลืมนะครับนะ ผมเองนี่แหละ <laughs> นะครับนะเฮ้ยจู โอ้ยอุ้ย แล้วผมจะไปยังไงเนี่ยเดี๋ยวผมต้องรอให้ ก็ไปได้นี่ เฮ้ยจุยกระตุกเหรอเมื่อกี้ เฮ้ยทุกคนมันกระตุกหรือเปล่าเมื่อกี้ เฮ้ยทำไมเมื่อกี้เหมือนผมเห็นมันกระตุกนะ มันจะกระตุกได้ยังไงเนี่ยนี่มันเกม เก่าๆเลยนะเนี่ยเกมสมัยเด็กของฉันนะเนี่ย มันจะกระตุกได้ยังไง เตะไปเฮ้ยอากาศเฮ้ยแต่ฟองอากาศก็เต็ม โอเค นี่ เฮ้ยผมยังสงสัยเลยว่ามันถังนะมันคืออะไรอ่ะไอ้ถังที่เราเก็บอ่ะ save ก่อนโอเคเนี่ย เราเก็บไปมันก็เป็นเสียงตึงตึงเนี่ย ไม่รู้นะครับ เนี่ย ผมสงสัยมากเลยตอนเด็กๆอ่ะ ว่าเราเก็บไปเพื่ออะไร นี่มีหนามด้านบนด้วย หนามอยู่ด้านบนโอ้ ค่อยๆโดดครับค่อยๆโดด บอกตัวเองเฮ้ยกระตุกอีกแล้วเหรอ อย่าบอกนะโปรแกรมไม่ให้ผมอัดเนี่ย ฟองอากาศครับ โอเค ไม่เอาอีกนะไฟล์เสียผมไม่ โอเกมนี้ผมไม่อยากให้ไฟล์เสียเลยโอเคโดดไปว้าว ว้าว อ๋อ เอาดีๆก่อนเดี๋ยวแป๊บนึงนะ ฮึบมาเก็บเพชรได้แล้วแล้วก็ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ อึ๊บ โอ้ผ่านได้ไหมผ่านได้ครับโอเค ง่ายๆ easy save จุด spawn ใช่จุด spawn โอเค ไปต่อกันเลยไอ้เจ้าปลาหมึกนี่อะไรเก็บเลือดครับอุ้ยกระตุกอีกแล้ว กระตุกอีกแล้วเมื่อกี้ ไม่นะ อย่าทำแบบนี้สิโปรแกรมอัด โอเคนี่ฟองอากาศ ฟองอากาศสำคัญมากนะครับท่านผู้ชม สำคัญสำหรับเจ้า OCC มากเลย ไม่งั้นนะถ้าเราไม่เก็บฟองอากาศในเจ้า OCC คงจะตายนะ แน่นอนมันต้องตายอยู่แล้วนะครับท่านผู้ชมนะ คนเราถ้าขาดอากาศหายใจก็ตายเช่นกันนะครับนะ <laughs> โอเคเราใกล้ถึงหัวหน้าหรือยังยังนะครับ แต่น่าจะใกล้แล้วนะครับนะ ไป เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยลงข้างล่างนี้ลงข้างล่างนี้ ข้างล่างนี้น่าจะมีของลับ เก็บไปเพื่ออะไรก็ไม่รู้อันเนี้ย อ้าวจี มันน่าจะเป็นน้ำผึ้งแหละผมว่านะอ้าวโถ่ ผมเป็นอะไรเนี่ย ทำไมผมไม่ระวังเลยอ่ะ นี่เตะไป อึ๊บโอเค นี่ไปอึ๊บใครล่ะบ้าปะ <laughs> โอเค เก็บเงิน เก็บเงินเก็บไปเรื่อยๆแล้วก็ผ่านด่านแล้วก็ไปต่อสู้กับเจ้าหัวหน้านี่ แม่เกมในวัยเด็กนี่คือแบบ โคตรคิดถึงเลยนะครับนะ เพราะมันเป็นเกมที่ผม เล่นมาตั้งแต่เด็กแล้วไงนะ ใช่เล่นมาตั้งแต่เด็กแล้วนะครับนะ ชอบมากๆเลย นี่ เฮ้ยเจ้าเม่นนี่อีกแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าใจเย็นใจเย็น ใจเย็นนะคุณเม่น ใจเย็นเราก็เป็นแค่เต่าน้อย เต่าน้อยที่ โดนปลาฉลามขโมยกระดอง <laughs> กระดองเต่าของเรานั่นเองนะครับนะ แต่เราก็ได้คืนมาแล้วนะครับนะพอเราสู้กับมันนะครับนะ ใช้แรงที่เรามีนี้สู้กับมันนะครับนะ ถือว่าเป็นอะไรที่สุดยอดมากนะเฮ้ยไม่ เป็นไร ปล่อยให้มันตายไปดีกว่า <laughs> โอ้เสียดายไม่มีเม่นตรงนี้เลยอ่ะ ถ้ามีเม่นก็คงจะดีนะ คงจะไม่เสียประโยชน์ เราคงจะใช้ประโยชน์จากมันได้นะครับนะ ปูเสฉวนใช่ไหมเมื่อกี้ ผมไม่รู้นะ น่าจะไม่ใช่หรอก เดี๋ยว เก็บเพชรเก็บเพชร โอ้โอ้โอ้โห save จุด spawn เฮ้ยตัวนี้ไปได้โอเค นี่บางคนอาจจะไม่รู้นะครับนะซึ่งแต่ก่อนผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าตรงนี้มันเข้าได้นะครับแต่ก่อนผมคิดว่ามันเข้าไม่ได้ไง <laughs> แต่พอผมลองเข้าไปปุ๊บอุ้ยมันทะลุได้เป็นที่ที่แต่ก่อนผมไม่รู้เลยนะครับนะ เจ้าเม่นนี่อีกแล้ว ไอ้เม่นนี่มันแบบ มันจะกระโดดแล้วกันนักกันหนาเนี่ยฮะ ไม่เมื่อยบ้างหรือยังไงฮะ เตะนี่ เฮ้ย เพชรตรงนี้เอ้ยครบแล้วครับ เราน่าจะถึงอุ้ย เราน่าจะถึงประตูทางออกเร็วๆนี้ ใช่ประตูทางออกไหม <laughs> ไม่น่าใช่นะน่าจะเป็นประตูที่เรานั้น ประตูผ่านด่านแหละเรียกง่ายๆเลยเป็นประตูผ่านด่านนะครับเนี่ย ประตูที่เราเข้าไปแล้วจะทำให้เราผ่านด่านนั่นเองเก็บฟองอากาศก่อน เดี๋ยวเจ้าหนูน้อยนี้ไม่ใช่หนูน้อยสิเจ้าเต่าน้อยของเรานั้นจะขาดอากาศนะครับนะเดี๋ยวมันจะขาดอากาศเอานะครับนะ นี่ ปูเสฉวนหรือเปล่าเนี่ย เฮ้ยมาสิ ไป เฮ้ยกระตุยแล้ว ไม่เอานะ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยถึงประตูทางออกแล้ว มาดูกันว่ามันจะใช่ โจรสลัดอย่างที่เราพูดไหมเอายังไม่ถึงนี่ โอ้โห อะไรเนี่ย คุณรู้อะไรบางอย่างไหมอะไรเนี่ย The bigger turtle เต่าตัวใหญ่เหรอ โอ้ มีน้ำหนักอยู่ที่ประมาณ385กิโล แล้วไงอ่ะ <laughs> โอเคไป ผมก็อาจจะไม่ได้เก่งเท่าไหร่นะครับนะภาษาอังกฤษเนี่ยนะครับนะ นี่ เกมนี้มีแต่ภาษาอังกฤษไง จริงผมอยากให้มันมีภาษาเยอรมันด้วยแต่ว่ามันคงไม่ได้หรอกนะเพราะมันเป็นเกมที่ ถือว่าเก่าแล้วนะครับนะ อ๋อ ทุกคนมันกระตุกอีกแล้วอ่ะ เอ้ยเตะไป ตายซะ เฮ้ยลงมาลงมาลงมา ลงมาเอา โอเคถ้าเขาไม่ลงมาเราก็จะไปลากเขาลงมาเองก็ได้นะครับนะ นี่ โอ้โห โอเคมาอีกตัวแล้วครับนี่สปอนมาเรื่อยๆเลยนะครับเนี่ย ก็ดีเหมือนกันนะครับนะ ไป โอเค save ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราตายเราจะได้มาเกิดตรงนี้นะครับนะ เฮ้ยผมยังไม่ไปต่อดีกว่า ขอลงไปตรงนี้ก่อน นี่มันต้องมีของดีแน่นอนเอ้าเดี๋ยวผมต้องลงไงผมลืมละ อ๋อ แม่ เกมในวัยเด็กของเรา ของผมเองแหละ <laughs> แล้วของทุกคนนะครับนะ ทุกคนอาจจะเคยเล่นนะครับนะโอ้ย ผมลืมไม่เป็นไรมัวแต่เก็บเงินอยู่ได้ ฮะ <laughs> นี่ มีอารมณ์ดีนะอารมณ์ดีผู้มีความสุขยังไงล่ะ อะไรอะไรมาสู้อะไรกับเต่าอย่างเรา โหแม้กระทั่งปลาหมึกเธอเขายังปราบได้ สุดยอด เฮ้ยไปแล้ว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  อึ๊บโอเค เอ้ยเอ้ยเอ้ย นี่ ตายไปซะ เฮ้ยเฮ้ยอะไรอะเดี๋ยวนะโอ้ยคนนี้น่าจะอยู่มานานแล้วนะครับนะ น่าจะแบบว่า จมน้ำตายหรือไม่ก็น่าจะเรือล่มแหละนะครับนะน่าจะเป็นโจรสลัดนะครับนะ ที่จมน้ำตาย โอเคแล้วเรามาสนใจอะไร สนใจเขาทำไมเนี่ยเราสนใจนี่ต่างหากเรา ไป เฮ้ยอากาศอากาศอย่าเพิ่งหายไปสิ มาเราต้องขึ้นไปแล้วครับท่านผู้ชม ข้างบนนั้นมีเพชรนะเฮ้ยอย่าเพิ่งมาสิ เฮ้ยเอ้ยอุ้ยเกือบไปแล้ว เกือบไปแล้วครับ เสียงดนตรีก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆ เฮ้ยโดดไปผิดทางเมื่อกี้เฮ้ยจี ไม่เป็นไรไม่เป็นไร โอเค วิชีวิตเรา ต้องการเลือดต้องการเลือด แป๊บนึงนะขอ อ๋อ แม่ผมนี่ไม่ระวังเลย ทำไมผมถึงไม่ระวังนะ อ๋อ มีอยู่10ชีวิตเอ้ยไม่ใช่10ชีวิตสิ ชีวิตอะไรล่ะ มีเลือดตรงนี้เพิ่มมาฟองอากาศด้วย สุดยอด โอเคระวังนี่โดดไป นี่ เฮ้ย โอเค ว่าไงว่าไง มาไหมมาโอเค จริงผมเก็บก็ได้นะให้10เหรียญนะแต่ผมไม่เก็บดีกว่า เราไปนี่ดีกว่านะครับ นี่ เซียนอยู่แล้วเราอะ ปะ เฮ้ยผมโดดไปฝั่งนี้ก่อนแป๊บนึง นี่ ว้าวดูสปอนเอ้ยเดี๋ยวอ๋อนี่เป็นทางไปต่อนะครับโอเคแต่เราต้องไปเก็บเพชรก่อนนะสิ มาเก็บเพชรก่อนครับ โอเค ไปเราไปเก็บเพชรกันก่อนครับ ว้าว โอ้ยผมโดดเร็วเกินไปใช่ไหมเนี่ย ผมน่าจะโดดเร็วเกินไปนะครับโอ้จะ โดดเร็วเกินไปจริงๆครับ โอ้ my god ไอ้ เม่นบ้านี่ อุ้ยฟองอากาศผมเดี๋ยวฟองอากาศ ฟองอากาศฟองอากาศ ต้องการฟองอากาศด่วน ฟองอากาศ ต้องการฟองอากาศด่วนเดี๋ยวแป๊บนึง ใจเย็นใจเย็นต้องการฟองอากาศด่วนเลยเนี่ยตอนเนี้ย เอ้ยผมลงไปข้างล่างนี่ก่อนก็ได้มั้ง อ๋อ ต้องการฟองอากาศแป๊บ ไปเร็วฟองอากาศฟองอากาศ อ๋ออ๋อเออ อ๋อ อ๋อโดดไปหลายรอบก็ยังไม่ผ่านเลยเนี่ย ต้องโดดไปให้ถึงผมว่ามันต้องมีของที่อุ้ยกระตุกอีกแล้ว มันต้องมีของที่ดีแน่นอนครับไอ้ตรงที่ผมโดดเมื่อกี้ เฮ้ยใจเย็นสิพวกนี้ เฮ้ยจ้ามาถึงแล้วโอ้รับฟองอากาศก่อน โอ้ my god ทำไมมันยากจัง นี่มันเกม easy easy ไม่ใช่เหรอ <laughs> โอ้ my god ไม่เป็นไรไปต่อครับท่านผู้ชมเฮ้ยจูเกือบไปแล้ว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  เกือบไปแล้วนะโอเคเราไปต่อกันแล้วครับท่านผู้ชม เราเสียเวลามากพอแล้วเก็บเงินเก็บเงินเก็บไปเรื่อยๆน้ำอีกแล้วโอ้ my god แล้วก็เจ้าปลาหมึก อ่ะมากระโดดทำไมเนี่ยเอ้ยทำไมมุมมองมัน สูงขึ้นอ่ะ มุมมองมันขึ้นอีกแล้วอ๋อเจ๊ อ๋อ โอเค เฮ้ยจีเกือบไปแล้ว โอเคมีเพชรอยู่มีเพชรอยู่ เพชรอันสุดท้ายเพชรอันสุดท้ายกระตุกอีกแล้วครับเมื่อกี้ อ่ะ เก็บครับ มานี่ไงประตูทางออกยังไม่เปิดนะครับ ไม่เป็นไรเราจะไปเอาเพชรกัน อุ้ยมีเลือดพอดีเลย ปลาหมึกตัวนี้นี่ เรียบร้อย เจอหัวหน้าหรือยัง เจอหัวหน้าได้หรือยัง ขอเจอหัวหน้าสักหน่อย จะได้ไหม ผ่านนะครับสุดยอด level complete หัวหน้าแน่นอนครับคราวนี้ ว้าวมาอุ้ยจริงด้วยไอหัวหน้าตัวนี้จริงๆด้วยครับโจรสลัดจริงๆด้วยครับ ฮ่าฮ่าก็มาดิครับ Dead or Alive ตายหรือมีชีวิต โอเค อันนี้ผมต้องระวังตรงนี้มันจะพ่นอะไรสักอย่างมานี่เราก็ต้องกระโดดหลบนะครับ นี่กระโดดหลบ อ่ะตอนนี้อย่าเพิ่งตีมันนะครับตรงนี้ ปล่อยให้มันอันนี้ไปก่อนนะครับเดี๋ยวมันก็จะเมื่อยนะครับแล้วเราก็จะกระโดดสับมันได้นะครับนะ โอเคมันเหนื่อยแล้ว นี่แน่ โอเคอันนี้ง่ายมากหัวหน้าตัวนี้ไม่เป็นไร เคยเจอมาแล้วโอเค อุ้ยหัวชีวิตผมจะหมดอ่ะ อุ้ยชีวิตผมจะหมดเฮ้ยมันเมื่อยแล้ว หน้าตาก็กวนตีนบัดโธ่ หุยหุยผมจะตายแล้วผมอย่าให้มันโดนอย่าให้มันโดน เอ้ย ให้มันมานี่โอเค เมื่อยไหมเมื่อยเมื่อยครับเมื่อยเย้ ฮู้ฮู้ ผ่าน สุดยอดไปเลย วินี่อะไรอะ รางวัลเหรอ เป็นรางวัลที่เราได้เหรอ โอเค สุดยอดครับอันนี้ด่านต่อไปนะครับก็จะมีปลาไอปลาตัวนี้นี่ ผมจำได้เลย มันจะเป่าอะไรสักอย่างออกมานะครับอ่ะไม่รู้เหมือนกันนะครับโอเคนะครับก็ สำหรับ part นี้นะครับนะเดี๋ยวจบไว้แค่นี้ก่อนละกันนะครับนะเดี๋ยวเราค่อยมาต่อกันใน part ต่อไปนะครับนะก็ถ้าใครชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับนะ ก็ไม่มีอะไรมากแล้วนะครับก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ